ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ นักเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ ก็จะพานะครับมาตามต่อกับสูตร หลักสิบล่างนะครับนะสูตรเก่านะครับ จากงวดที่แล้วนะครับเนาะ มาให้ดูกันนะครับ ก็ จะไม่ให้เพื่อนๆได้รอนานนะ ก็จะ เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่มันเดินดีอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ อธิบายให้มากนะครับกับ ผลสถิติย้อนหลังนะครับนะ นะครับก็ดูเอาตามภาพนะเพื่อนๆนะ <coughs> เอ่อพ่อแม่พี่น้องดูตามภาพเอานะครับเนาะนี่แหละคือหลักสิบล่างสี่ตัวนะครับ จับชุดเต็มนะเต็มคาราเบล <laughs> เต็มคาราเบลพี่น้องนะ ก็สิได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะครับสิบหกชุดนะ นะครับ หลักหน่วยก็สี่ตัวนะครับหลักสิบล่าง ก็สี่ตัวนะครับนะก็เก้าเก้าเนาะ ใครจะคิดว่าเก้าเก้าเลขเบิ้ลจะออกบ่อย เอ่อชอบมาเบิ้ลนะเป็นสิ่งที่ น่าลงทุนน้อย <laughs> เก้าเก้าเลขเบิ้ล <laughs> อ่ะ ก็มาดูนะ จะจับให้ทั้งหมดแต่ยังไม่สรุปนะเอามาดูเป็น วิธีวิทางแนวการ ก็แล้วกันนะครับ เอามาดู ในส่วนของ คำเตือนกันก่อนนะครับนะ ครับเพื่อนๆก็ผมฝากไว้ฮะคำเตือนนะครับทางช่องนะครับ นะเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขนะครับที่ ได้จากการคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ ก็บอกตรงครับว่าสีสีแดงๆนะคือ ต้องท่านต้องคิดต้องพิจารณานะครับเนาะไม่ใช่ว่า มันเข้าไปแล้วแล้วเออมาตามเอาตัวเข้านะนะครับ มันก็ต้องค่อยๆตามทีละ step ถึง step มาตัวเลขถูกใจคุณนะครับผมถึงบอกว่าถ้ามันถูกใจคุณคุณค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ถูกใจคุณก็แค่ผ่านผมบอกแล้วนะครับนะทางช่องก็คือของผมเองครับช่องเลขเด็ดแอดต่อนะครับนะเลขเด็ดแอดต่อ แล้วก็ เลขเด็ดแอดต่อแฟนเพจทางหน้าทาง Facebook นะครับนะก็บอกแล้วครับว่าคือได้จากการคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะ เพื่อนๆก็ต้อง ใช้ดุลพินิจด้วยนะนะครับนะไม่ใช่ว่า มายังไงไปอย่างนั้นนะ ครับ ทุกคลิปทุกสูตรที่ผมลงนั้นนะครับมัน ไม่ได้ตายตัวนะครับนะ คิดขึ้นได้คำนวณขึ้นได้ผมก็เอามา ทำนะครับนะ มานี้มาดูรายละเอียดของหลักสิบล่างกันนะครับของงวดที่แล้ว นะเจ็ดแปดเก้าห้านะครับ ก็มาหนึ่งตัวก็คือเก้านะครับนะ ไปดูในส่วนสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับนะ ก็ตรงนี้นะครับ ของผมน่าจะสูตร จะสูตรง่ายๆนะครับนะเพื่อนๆนะ นะ ของผมเนี่ยเป็นสูตรวิธีคิดง่ายๆใช้แต่รางวัลที่หนึ่ง นะครับนะใช้แต่รางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะ อันนี้เป็นของงวด หนึ่งเมษายน นะครับ ของงวดหนึ่งเมษายนนะผมขอวง สถิติเก่าไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับนะ นะครับเราวงสถิติเก่านะ นะครับ ก็ ขอลงช่องนะเลขเด็ดแอดต่อด้วยนะครับเนาะ ลงนามสักหน่อยนะครับนะ เลขเด็ดแอดต่อนะครับนะไม่รู้อ่านออกกันหรือเปล่า อันนี้เป็นของงวดวันที่ หนึ่ง สี่ครับ หกหกนะ ทีนี้มาดูในงวดของ เอ่อ สิบหกเมษายนกันบ้างนะครับ ตัวที่ใช้ก็คือรางวัลที่หนึ่งนะครับนะ ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับมาตั้งนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับเก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับมา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นั้นก็ต้องมาลุ้นกันดูกันนะครับเพื่อนๆนะเอามาดูในสูตรของวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับนะ แล้วก็เป็นหลักพันนะครับนะเลขเจ็ดสองครั้งนะครับ หลักร้อย หนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบ หนึ่งครั้งนะ ตัวที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆนะ ทดไว้นะครับนะจะไม่ลืมไม่สับสนบวกง่ายนะก็คือได้สี่นะ มีตัวชุดเดียวครับ นี่นะครับนะ มาดูนะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองไปบวกเก้าเป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะได้ยี่สิบเอ็ดนะเก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดไปบวก เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะได้หนึ่งนะ ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวก บวกหนึ่งคงที่หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง บวกหนึ่งยืดตำแหน่งนะครับเป็นสาม เก้าไปบวกอะไรได้ห้าอันนี้ก็ต้องเป็นบวกหก หก สามบวกหกเป็นเก้านะครับอ่ะ เก้าจะอยู่ต่อหรือไม่นะครับต้องมารอลุ้นกัน นะ ที่อ่ะเดี๋ยวแอดลงวันที่ให้ด้วยก็แล้วกัน ของวันที่ สิบหก สี่ หก นะครับอ่ะทีนี้เอามาดู ทบทวนดูอีกหนึ่งครั้งนะครับตามสถิตินะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองไปบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นยี่สิบเอ็ดเอาแต่ตัวหลังนะครับก็คือเลขหนึ่งนะบวกหนึ่งนะเพื่อยืดตำแหน่งนะครับก็เป็นสองบวกหนึ่งก็จะเป็นสามบวกหกก็จะเป็นเก้าดังนั้น ในหลักสิบล่างงวดนี้ก็ที่ได้ก็คือหนึ่ง สอง สาม เก้า นะผมจะกลับไปที่หน้าเดิมนะครับเพื่อนๆนะกลับไปที่หน้าแรกนะหน้าแรกตรงนี้เสร็จครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้านะ ได้ หนึ่ง สอง สาม เก้าครับ หนึ่ง สอง สาม เก้า นะครับของวันที่ เออ สิบหก เมษายนครับหกหกนะ มาดูในหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เก้านะครับตามสถิตินะเพื่อนๆนะ ตามสถิติมีไหมมีนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม เก้าเคยมานะครับ หนึ่ง สอง สาม เก้าเคยมาดังนั้น หนึ่ง สอง สาม เก้า จะมาตัวใดก็ต้องไปดูในชุดสรุปจะเด่นตัวใดก็ต้องรอดูในชุดสรุปนะนะครับนะเอาทีนี้ เดี๋ยวหลักหน่วยล่างเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะ แล้วมันจะยาวจะดูนานเกิน นะ อ่ะโอเคเอาเดี๋ยวเอาไป หลักหน่วยล่างพร้อมเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะมาดูในส่วนหลักหน่วยล่างนะครับนะหลักหน่วยล่างนะครับ นะของงวดนี้นะครับ ผม จะให้ดูทั้งสิบล่างและหลักหน่วยล่างไปพร้อมกันเอาวิธีการคำนวณหลักหน่วยล่างอยู่ข้างหลังนี้นะครับนะ นะผมขอลงชื่อช่องผมด้วยนะเลขเด็ดเอต่อนะครับนะ นะครับอันนี้ของวันที่หนึ่งนะครับ สี่หกหก นะครับนะ ผลรางวัลที่ออกนะครับ เขียนใหญ่เกินแล้วมันไม่พอ <laughs> ผลรางวัลที่ออกนะครับมัน คือ เก้าเก้านะ เหมือนเดิมนะครับผมให้วิธีคิดง่ายๆเหมือนกันก็ใช้แต่ รางวัลที่หนึ่ง มาตั้งนะครับนะใช้แต่รางวัลที่หนึ่งมาตั้งอย่างเดียวเหมือนกันเลยนะครับนะสำหรับของผมนะครับนะ ไม่สับสนไม่ยุ่งยากนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณดูนะมันเข้ากี่งวดกี่งวดก็ลองเอาไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับอ่ะ ทีนี้ไปดู